พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระองค์ทรงสนพระทัยในวิชาคณิตศาสตร์ และดาราศาสตร์ ในตำราโหราศาสตร์ของไทย พระองค์ทรงได้คิดค้นวิธีการคำนวณปักษ์ ครึ่งเดือนทางจันทรคติ เพื่อประโยชน์ในการกำหนดวันธรรมสวนะให้ถูกต้องตามการโคจรของดวงจันทร์ ที่เรียกว่า ปฏิทินปักขคณนา คือวิธีนับปักรอบครึ่งเดือนของข้างขึ้นข้างแรม นับว่าเป็นวิธีการที่มีความแม่นยำสูง และพระองค์ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ทำปฏิทินจันทรคติพระทุกปี แทนปฏิทินฆราวาส ในรัชสมัยของพระองค์ได้ปรากฏดวงดาวหางขนาดใหญ่สามดวง คือดาวหางฟูเกอกู ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ดาวหางโดนาติ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเอ็ด และดาวหางเทพบุตร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ ทำให้ชาวบ้านต่างหวาดกลัว เพราะเชื่อว่าเป็นลางร้าย พระองค์ทรงออกประกาศเตือนล่วงหน้า และทรงอธิบายอย่างมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ว่า ดาวหางเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ มีผู้คนเห็นกันทั่วโลก มิใช่เฉพาะในประเทศไทย จากพระอัจฉริยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์ และดาราศาสตร์ ทรงศึกษาตำราไทยและมอญโดยพระองค์เอง และศึกษาตำราดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์จากยุโรป จนสามารถคำนวณพยากรณ์สุริยุปราคาเต็มดวงได้ล่วงหน้าถึงสองปี ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนในประเทศไทย ณ บ้านคลองลึก ตำบลว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และจากเหตุการณ์สำคัญนี้ ทำให้ประชาชนชาวไทย และทั่วโลกได้ทราบถึงพระอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์ และดาราศาสตร์ ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนื่องในโอกาสวันฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ สองร้อย ปี คณะนักวิทยาศาสตร์ไทยและสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย มีมติให้วันที่ สิบแปด สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และถวายพระราชสมัญญานาม แด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย